สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่สวนแตงโมน้ำหมอก แตงโมแล้งครับผมเนี่ย เมื่อวานนี้ผมมาเฮ็ดหุ่นไล่กาไว้สามตัวครับผมนะ มื้อนี้ผมจะมาบอกวิธีการเฮ็ดนะ เมื่อวานผมบ่ได้ลงคลิปเลย <laughs> นะครับ ยากอยู่นะ ตอนนี้แตงโมกำลังออกดอกติดผลอย่างหลายเลยพี่น้องนะ อากาศดีครับผม ตอนเช้าเนี่ยครับผมนะ ลมสองสามมื้อแล้วลมแฮงเลย มานี่มื้อเช้านี่ตอนดึกๆนั่นเซาลม มีน้ำหมอกหน่อยนึงนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวไปถึง FC แฟนคลับ พ่อๆแม่ๆ ลุงๆ ป้าๆ เพื่อนๆ นะครับ ที่เขามาติดตาม เขามาให้กำลังใจสงค์ ชำนาญ แล้วก็เทคนิคช่างสงค์นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าผมมีอยู่สองช่องครับผมเนาะ ช่องหลักผมก็คือสงค์ ชำนาญนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 25,000 ครับผม อันนี้ผมก็เลยมาเฮ็ดช่องที่สองก็คือเทคนิคช่างสงค์ครับผม ผมเฮ็ดอยู่ 4 เดือนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านกฎการสร้างรายได้ของ YouTube เรียบร้อยครับผมนะ ตอนนี้ผมก็เข้าไปตั้งค่าเปิดสร้างรายได้ รับรายได้จาก YouTube เรียบร้อยแล้วครับนะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆเพื่อนๆนะ FC แฟนคลับเนาะ ที่เขามาติดตาม เขามากดไลค์กดแชร์ให้กับเทคนิคช่างสงค์ครับเนาะ ก็ขอบพระคุณอย่างหลายครับผม ขอบพระคุณจริงๆครับนะ <coughs> ขอบพระคุณจากใจเลยครับผมนะ ก็บ่คิดบ่ฝันว่าผมสิเฮ็ดได้ทั้งสองช่องครับผมนะ ผมใช้เวลาอยู่ 4 เดือนนะ เทคนิคช่างสงค์ครับผม มา บัดนี้ ไปเบิ่งสวนแตงโมครับผม แล้วก็เบิ่งวิธีการเฮ็ดหุ่นไล่กาครับ ว่าเฮ็ดแบบใดครับผมนะ มาดูครับผม มาเบิ่งแตงโมนะ ลูกกำลังงามเลยพี่น้องนี่ ส่ำไข่ไก่นี่แหละนี่ ตัวนี้คือสิออกก่อนหมู่ นั่น เบิ่งครับผม นะ ใหญ่เติบบ่ได้นี่ ใหญ่กว่าไข่เป็ดแล้ว เราจะต้องเอาไอ้เฟี้ยงปกไว้หน่อยนึงครับผม นี่แบบนี้นะพี่น้อง นี่ นี่ ป้องกันนกเอี้ยงนะ นี่คือเป็นการป้องกันนกเอี้ยงอีกทางหนึ่งครับผม บ่ให้นกเอี้ยงหรืออีกามาเจาะนะครับ ช่วงที่เขากำลังอ่อนๆอยู่นี่นะ นกเอี้ยงนี่มันมักเจาะนี่พี่น้อง เจาะลูกอ่อนแตงโมนะ ผมก็จะใช้วิธีนี้ครับผม ก็คือเอาเฟี้ยงนี่แหละพี่น้องปกไว้นะ ช่วงที่แตงโมเฮาออกใหม่ๆ ส่ำนิ้วโป้ตีน ส่ำไข่ไก่เนี่ยครับผม แล้วก็พร้อมกับเฮ็ดหุ่นไล่กาไว้นำนะ เมื่อวานนี้ผมมาเฮ็ดหุ่นไล่กา นี่ครับ เฮ็ดไว้สามตัวครับผม พู้นตัวหนึ่งอยู่พุ้นพี่น้องพุ้น นี่ครับ นั่นครับผม หุ่นไล่กานะครับ ผมใช้วิธี ปักหลักแล้วก็ใส่แขวนไว้ครับผมนะ ไม้แขวนเสื้อ ใส่แล้วก็แขวนไว้ ให้เขาขยับได้ไหมพี่น้อง เวลาลมมาเขาก็จะขยับโยกย้ายส่ายสะโพกวันนี้ครับผม เขาก็นึกว่านกเอี้ยงเห็นก็นึกว่าเป็นคนนะ มันก็ว่าหาลงนะครับ นี่ครับ เบิ่งตัวนี้พี่น้องนี่ เห็นบ่ นั่น ลูกงามนะครับผมนี่ ซ้ำนี่ นี่พอดีแล้วครับผมนี่ ลูกกำลังสวยเลยนี่ ลูกเรียวงามเลยครับ นี่ แตงโมอายุ 40 วันพอดีครับ นะ มามื้อนี้ ผมก็ได้ใส่ต่อเฟี้ยงมานี่พี่น้อง เฟี้ยงมานี่เนาะ คลุมไว้หน่อยนึง นี่ครับ พอบ่ให้นกเอี้ยงมันเห็นหน่อยนึงนะ เห็น คันมันเห็นมันก็สิเจาะนะ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการป้องกันแตงโมเฮาบ่ให้นกเอี้ยงมันเจาะครับผม ช่วงที่แตงโมเฮายังน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งหุ่นไล่กานะครับ นี่เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง ผมใส่ชุด มันเป็นชุดไอ้หมีนะ นี่ <laughs> ชุดหมีครับผม ผมก็ใส่ไม้แขวนเสื้อพี่น้อง สอดใส่แล้วก็เฮ็ดนะ เจาะฮูแล้วก็เชือกมัดนะ ห้อยไว้วันนี้นี่ ห้อยไว้ครับผม เวลาลมมาเนาะ เขาก็จะโยกไปโยกมาครับผมนะ นี่คือหุ่นไล่กานะ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ แตงโมก็กำลังติดหมากหลายพี่น้อง เบิ่งติล่ะนั่น หมากส่ำนี้ครับนี่ นี่ ติดทุกเครือเลย ติดทุกเครือครับผมนั่น อีกจักหน่อยก่อน อันนี้เป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนี่ยพี่น้อง สิมาฉีดยาบำรุงอีกครับผม เบิ่งติล่ะ ลูกนี่ก็ใหญ่แล้วครับนี่ น้ำหมอกไอ้บ่ใครมีมันลมแหม ลมสองสามมื้อซ้อนเลย บัดนี้ก็เฮ็ดให้น้ำหมอกนี่หายเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อคืนนี่เนาะ ตอนดึกๆมานั่นเซาลม มีน้ำหมอกหน่อยหนึ่งอยู่นี่ น้ำหมอกน้ำค้างหน่อยหนึ่งอยู่ครับ แตงโมก็สดชื่นหน่อยหนึ่งอยู่นั่น ยังติดอยู่ที่ใบมันอยู่นั่น ใบแตงโมนะ ตัวใดที่มันติดก่อนมันก็ลูกใหญ่เนาะ หุ่นมันติละ นั่น อยู่ใต้นี่เลย นั่น โอ้ นี่ครับ คันลักษณะนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็เสี้ยนดินนี่พี่น้องว่านี่ เขาจะต้องหาไอ้ตอเฟียงนะ หรือผ้ายาง บางคนก็ใส่ผ้ายางเนาะ มันมาหนุนนะ บ่ให้ไอ้เสี้ยนดินมันเจาะครับผม แตงโมอะ เบิ่งครับ หุ่นไล่กา <laughs> เอาไว้นี่ละพี่น้องนี่ เอาแบบง่ายๆเลย ใส่ไม้แขวนเสื้อนะ ใส่ แล้วก็มัดแบบนี้ครับผมนี่ ห้อยไว้นะ ให้เขาโยกได้พี่น้อง เวลาลมมาเขาก็โยกไปโยกมา ผมเหลียวมา ผมนึกว่าคนแล้ว ผมนึงอะ ปู้น อีกตัวหนึ่งอยู่ปู้นครับผม ปู้น <laughs> หุ่นไล่กาครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะ นั่นครับ เบิ่งติล่ะ เขาโยกมานี่เนาะ นกเอี้ยงอีกาเห็นมันก็นึกว่าคนครับผม นะ เขาก็บ่หาญลงนะ นี่ครับ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง นั่น แตงโมครับผมนะ ลูกเกือบส่ำกำปั้นนะครับ แป๊บเดียวพี่น้องนี่ หลังจากที่ผมให้ยาบำรุงดอกบำรุงผลนะ ฉีดฮอร์โมนบำรุงวังประมาณ 3 มื้อแล้วละ 4 มื้อนี่ละ อ๋อ เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มเห็นชัดเจนเลย ปู้น หลายอยู่ ปู้น กำลังติดดอก กำลังออกดอกแซวเลย เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ